สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะพี่มีของเล่นใหม่มารีวิวนะครับนี่ ธนูนะครับเอามายิง เซตมาริโอนะ อันนี้ธนูที่พี่ซื้อมาครับยี่สิบบาทนะเดี๋ยวมาดูครับตอนยิงมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ธนูนะครับ แกะพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า มาแล้วครับนี่มีเป้าด้วยนะครับมีเป้าให้ซ้อมยิงด้วย นี่นะครับอ่ะ เราจะให้ดูดูดูธนูก่อนว่าเป็นยังไง นี่อันนี้มีที่ใส่ ที่ใส่กระสุนนะครับเนี่ย จะมีอยู่สามอันนะครับนี่ออกมานี่ นะครับที่ใส่กระสุนอ่ะ เรามาลองกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ยิงกับกระจกได้ด้วยนะเห็นไหมพอเวลายิงปุ๊บมันจะติดอย่างนี้ นะ โอเค เรามายิงมาริโอทีละตัวเลยดีกว่านะครับ มาเตรียมตัวนะครับวิธีใส่นะครับก็ ใส่เข้าไปนี่นะครับ ใส่ด้านหน้านะครับนี่ แล้วใส่อย่างนี้เห็นไหมดักง้างอย่างนี้นะครับ อุ้ย อย่าพึ่งนะครับหลุดหลุดหลุด ง้างแรงเกินไปก็เลยหลุดนะครับ เวลาหลุดก็ต้องใส่อย่างนี้เข้าไปใหม่นะครับอ่า นี่นะครับอ่ามาดูพี่จะง้างนะครับ โอเค นี่ครับพี่จะง้างนะครับ ดูนะครับนี่ง้างอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เตรียมตัวปล่อย ฟิมอ่าอันนี้มันออกเบาออกเบาเบาไปนิดนึง จะง้างแรงๆนะ นี่ง้างงี้นะฟึบ หนึ่งสอง สามนี่นะ นะอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนลูกบ้างเอาสีเหลืองบ้าง อ่ะดูนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็นี่นะครับตรงนี้จะมีร่องอยู่ มานี่นี่ ฟึบดึงมาปึ๊บ เตรียมตัว ดูนะครับ ยิงไม่โดนนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับใส่ปุ๊บ เตรียมตัว ยิงไม่โดนนะครับเอาใหม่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  นะนี่นะยิงใกล้ๆเลยหนึ่งสองครับฟุบไม่โดนนะครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ พี่ไม่แม่นแน่ๆเลยนะครับอ่ะ หนึ่งสองสามอ๋อมันเบี้ยวมันเบี้ยวนะ เราต้องเอาลูกตรงๆใส่นะ หนึ่งสอง สามนี่ ใหม่ใหม่อ่ะหนึ่งสอง สาม เบี้ยวนะครับ หนึ่งสอง สามนี่ นะครับสายใหม่ ดึงปึ๊ดหนึ่งสอง สามอืมไม่โดนอีกแล้ว ครับสายสายใหม่ หนึ่งสอง สามโอ้ย นะยิงเจ้าหญิง โอ้ยเจ้าหญิงแข็งแรงนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ธนูนะครับเดี๋ยวพี่ลองยิงเปล่าๆให้ดูนะครับว่า ยิงแบบไม่เนี่ย ไม่ต้องเล็งไปที่อะไรเลยเป็นยังไงอ่ะ ชูเนี่ยนี่นะครับโอเคนะครับสำหรับธนูนะครับก็ ประมาณนี้นะครับอ่า ก็ราคาเพียงยี่สิบบาทนะครับก็เล่นสนุกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย นี่มาริโอนะล้มหมดเลย นี่มาแล้วนะครับ